ตอนนี้เรากลับมาสู่เกม Funwithragdoll กันอีกแล้ว ซึ่งเป็นเกมที่มียอดวิวถล่มทลายมากในช่องผม แต่ที่ผมไม่เล่นเพราะว่าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก และบัดนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ออกแล้ว แต่มันคือคอนเทนต์อะไรล่ะ
เซ กิ ปิดิ
นี่คอนเทนต์นี่ยังไงล่ะอะจึ๊บนี่ฮ่อเป็นไงมีจริงๆแฮะ
ว้าวเจ๋งเว้ยเฮ้ย แต่แม่งมีแค่สองหน้าแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะลองเล่นให้หมดดูที่จะเป็นยังไงนะครับคนสร้างเขาจะสร้างได้เจ๋งขนาดไหนไหนลองเล่นสักด่านดูดิอันนี้คืออะไรวะเนี่ยว้าวโอ้อันนี้คือสงครามว้าวเฮ้ย Skibidi สู้กันนี่หว่าระหว่างหัวลำโพงนะครับนะ
โอ้โหกับพวก Skibidi ปล่อยพวกเราชนมัน
ส่วนผมนะครับเป็นตัวเทาๆนะครับนะสีดำสู้กับสีขาวว่ะนะครับรู้สึกว่าสีขาวน่าจะเป็นพวก Skibidi นะครับนะโอ้พวกเราชนบอลแล้วโอ้โหมี missile ยิงไปด้วยนะครับนะ
บอยปีนาโป
ส่วนผมเป็นพวกตัวเทาๆนะครับนะอยู่กลางๆนะครับนี่
โอ้ไปแล้วพวกเราชนมันชนมันโอ้โหพวก
แคมเมล่าดูดินะครับมีเฮลิคอปเตอร์แคมเมล่าด้วย
ไปดิไปกลางสีดำรุยมา
ชนมันเลย
โอ้โหพวกเราชน Skibidi เร็ว
เข้าตามผมมาโอ้โหผมชนแหลกเลยว่ะชนมาดิตัวใหญ่ๆก็ชนแม่งให้หมดอ่ะชนมาดิชนมาดิชนมาดิ อย่า นี่ชนไข่มันเลยชนไข่มัน นะครับนะโอ้โหสงคราม พวกแคมเมล่านะครับส่วนพวกแคมเมล่านี่คือสังเกตดีๆนะครับไม่มีตัวใหญ่เลยส่วนพวก Skibidi นี่แบบโอ้โหส่งคนมาไม่หยุดโอ้ท่านผู้ชมดูนะครับนะดูดิ พวก Skibidi นะครับมันอยู่ด้านบนนะครับพวกบอสดูดิมันคอยยิง missile ใส่นะครับนะซึ่งผมจะต้องไปหยุดมันแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนเขาน่าจะสร้างเป็น เดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะเป็น Skibidi ไอ้สามหัวป่ะใช่ป่ะแต่ตอนนี้นะครับด้านล่างเกิดสงครามกันแล้วนะครับเละกันเป็นโจ๊กไปข้างนึงเลยดูดิ
พวกเราชนมันปีนาโป
เอาล่ะเราจะอยู่สงครามนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับนะโอเค
ผมจะเป็นคนช่วยโลกใบนี้ไว้
ไป สู้ตายเว้ยไปไปไปเราต้องช่วยพวกแคมเบล่านะครับนะเอาล่ะต้องผ่านด่านพวก อะไรวะเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ Skibidi นะครับนะเอาละไปปะจุ๊บดีโดดข้ามไปแล้วอันแรกสบายมากต่อมาหัวชักโครกอะไรอีกวะเนี่ย ประตูอย่างนั้นเหรออะเจ้าอันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนว้าว มันมีมือด้วยว่ะนะครับนะเราจะต้องหมอบไปหมอบไปอะจึ๊บนี้โอเคต่อมาไอตัวค้อนเหรอมีด้วยเหรอวะตัวค้อนไม่มีดินะครับนะหนึ่งสองอะจึ๊บอ่ะ เอาละเอาใหม่นะครับหนึ่งสองอะจึ๊บไปพระเจ้าโอ้โหผ่านไปแล้วโอ้เราจะพาไปหาตรงนั้นให้ได้ไปเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้จุด spawn พวกคนเหรอโอ้โหมันมาจากตรงนี้นี่เองนะครับนะไอพวก Skibidi เราต้องหยุดทุกอย่างนะครับนะนี่ไอบอสรู้เลยว่าไอ้นี่เป็นบอสชัวร์ไอ้นี่น่าจะเป็นบอสตอนนี้ผมเหยียดอยู่หัวบอสนะครับนะ <laughs> ดูดินะครับผมสามารถบังคับได้ด้วย บังคับปืนใหญ่บอสว่ะนะครับให้หยุดยิงได้แล้วนะครับยิงใส่พวกตัวเองดินี่อ้าวทำไมมันยิงออกมาเป็น Skibidi วะนะครับนะเอ้าเดี๋ยวก่อน มันยิงออกมาเป็น Skibidi ว่ะนะครับนะ นี่ ดูดิอ่ะเอาด่าต่อมานะครับอันนี้คืออะไรอ่ะรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นประตูเหรอเอ้ยอันนี้คืออะไรมันปล่อย Skibidi มาไว้เฮ้ยโอ้ ไม่งานพวกเรา ปล่อยไปพระเจ้าอะไรวะเนี่ยนี่มันไอ้ Skibidi ขาแมงมุมนี่หว่านะครับนะโอเคหมูตู้มากแล้วเจาะไปก็โดดนะครับนะโอเค ไม่มีอะไรยากนะเว้ยไปโอ้โหเราจะต้องรอดจากที่นี่ไปให้ได้เพื่อช่วยเราแคมเมล่าที่มาช่วยเราไปนะครับนะโอเคต่อมานี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้คือผมต้องข้ามไปหรอหรือว่ายังไงนะครับนะอะจึ๊บโอ้ฮึบอะจึ๊บโอ้นะครับด้านล่างมี Skibidi ไอ้กิส Skibidi นะครับผมจะตีความว่ามันคือกิส Skibidi นะครับเพราะว่ามันเร็วมากโอเคเอาละอะจึ๊บนี่วู้วู้ ฉันจะรอชนแกไอ้ไข่ มันเป็นบ้าอะไรมาปะโอเคเอาละโดดไปอะจึ๊บนี่เอาละตรงนั้นนะครับนะคือเส้นชัยนะฮะผมจะต้องข้ามไปให้ได้อะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บโอเคผ่านไปได้แล้วนะครับไอ้กิสบอกว่าอย่าให้ฉันออกไปได้นะจะฆ่าแก ฆ่าผมไม่ได้หรอกครับพอบอกเลยว่าผมเป็นเทพเจ้าข่อยนี่ถึงเส้นชัยแล้วเว้ยหยุดยังสงครามก็ยังไม่หยุดนะครับนะอะไรวะมาแล้วสุดท้ายนะครับผมจะต้องขึ้นไปบนหัวของไอ้ G-Man นะครับนะไม่ใช่ G-Man ดิมันคืออ๋อ ไส้แตกอ๋อโดนระเบิดซ้ำอีก นะผมทำภารกิจสำเร็จแล้วผมจัดการไอ้สามหัวตัวใหญ่นั่นได้แล้วนะครับนะมันตายว่ะมาท่านผู้ชมนะครับต่อมานะครับอันนี้คืออะไรเฮ้อพวกเราชนมันดูดิอุ้ยมี G-Man ด้วย ข้าปล่อยตาเลเซอร์อะไรพวกนี้คืออะไรพวกเราคือ Skibidi เว้ยแกตายเฮ้อแคมเมราหมดแล้วเหรอออกมาช่วยกูหน่อยเร็วเร็วเข้า Skibidi มันเยอะเกินไปช่วยกูด้วย โดดชนเลยกูแอะกูตายเฮ้อเอาละหนีแล้วไอ้ G-Man ดูดิ G-Man แม่งปล่อยตาเลเซอร์นะครับนะเอาละตอนนี้ต้องวิ่งสลบอ่ะอันนี้คืออะไรวะเอาจะโอ้โหพวกเราวิ่งไล่ไอ้คอยนะครับนะเอาจะ วิ่งผ่านไม่ได้แอะกูตายเอ้ยวิ่งเหนียวตัวรอดมันจะพากูวิ่งไปไหนวะกูไม่เข้าใจเลยนะครับนะเฮ้ยพวกเราชนมาไอ้คอยดูดิดูดิเอาแหละมันหลบค้อนผมได้ไว้โอ้โหดูดิมันเหลือมาตัวดึง Skibidi bom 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 yes บน Skibidi bom bom ดีบดีบนะครับนะมันตามตูดผมมาว่ะมันตามตูดผมมาเฮ้ยโอเคโอเคอันนี้คืออะไรต้องหลบกล่องเหรออ่ะจึ๊บโอเคหลบกล่องหลบกล่องเฮ้ยโอเคเอาละดูดิมันรอดมาไหมไม่รอดว่ะตัวใหญ่ก็น่าจะไม่รอดโอ้โหไม่รอดไม่มีใครตามผมมาได้นะครับอันนี้คืออะไรเราจะต้องรอดไปจากตรงนี้ใช่ไหมโอเคมาอ่ะจึ๊บนี่โดดข้ามไป หัวทิ่มอ้าวคือผมต้องเอาใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ท่านครับโอ้พวกเรากำลังปกป้องเจ้าอยู่หนีไป
ไม่งั้น Skibidi มันจะไปฆ่าเจ้า
ชิบหายกูแล้วเข้าใจแล้วแต่ครับตะกี้ไอ้พวกดำน่าจะเป็นพวกแคมเมล่านะครับนะสมมุติว่าเป็นพวกแคมเมล่าตัวเหลี่ยมแล้วกันนะครับ
อ๋อนี่คือตาของ Skibidi G-Man ปล่อยตาเลโซ่ฮ่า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 ไอ้คอยแกเตรียมเจอดีได้เลยไปสมุนชนมัน
พวกเราวิ่งตามไอ้คอยให้ได้เร็วเข้าแฮ่คราวนี้มันต้องล้มที่เดิมแน่ๆเลยคราวนี้กูจะไม่ล้มที่เดิมแล้วกูไปแล้วเข้าด้านข้างแล้วนะครับนะดูซิมันตามมานะโอ้โหมันตามมาติดๆเลยว่าเอาละคราวนี้โอ้โหมาแล้ว ด่านสะพานบอลสีแดงเว้ยเฮ้ยพวกเราตามแกติดติดติดอยู่แล้วดูซิมันตามมาได้ปะวะโอ้โหมันวิ่งมาไม่หยุดเลยว่ะฉันจะกินคอแกไอ้คายแกตายนะครับนะเอาละลูกบอลไปแล้วลูกบอลไปแล้วโอ้โหพวกเราล้มตายกันหมดแล้วลูกบอลนี่เนี่ยเป็นไงล่ะจ้าจ้าจ้า โดนกูเหมือนกัน ตะกี้ขอใหม่เว้ยเอาละไปแล้ววิ่งเหนียวตัวรอด ไล่ขายคอยเอาละเอาละอะจึบอะจึบหลบซ้ายหลบขวาอะจึบเอาละเฮ้ยฉันรอดแล้วดูสิพวกแกรอดแบบฉันไหมอะจึบนี่พวกเราวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปโอ้โหมันตามมาติดๆเลยว่าต่อมาอันนี้นะครับนะอะจึ๊บไปแล้วเว้ยโอ้โหพวกเราไปแล้วตามตูดมันไปว้าวกูตายนะครับนะเรียบร้อย พวกเราวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป มันจะวิ่งไปไหนของมันวะน่ะไอ้พวกนี้มันแอบโรคจิตแน่ๆดูมันดิดูมันดิมันจะวิ่งแค่มาชนผมดูดิมันไม่สนใจโลกเลยแหมดูพวกมันดิ
โอ้พวกเราวิ่งไปอ้อโอ้โห
ไม่เป็นไรผมโกงมาเลยแล้วกันนะครับนะนี่เปิดโปรเปิดพลังโหมดก๊อตเทพเจ้านะครับนะเอาละอะจึ๊บอะกูจะโดนเหมือนเดิมอีกแล้วโอเคขอใหม่เลยแล้วกันนี่อ่ะใกล้ถึงแล้วอ่ะพอถึงแล้วจะยังไงต่อนะครับนะ
นี่โอ้นายเก่งมากเจ้าคอยเฮ้อนายมาหาพวกเราได้สำเร็จเฮ้อพวกเราจะปกป้องนายเองเหล่าแคมเมล่า
เฮ้อสุดใจจริงๆเลยขอทุบหน้าแต่ทีนึงกูกว่าจะมาถึงนี่แน่
โอ้แกทำอะไรนะอ้อโอ้ไม่ฉันกำลังจะตกมา
ตูมเรียบร้อยนะครับตายนะครับนี่ตายไปซะตายไปซะตกไปซะฉันจะขอตำแหน่งคนเดียวออกไป
นายเคยได้ทำอะไรนะ
ออกไปกูบอกให้มึงออกไปออกไปชิวนะครับนะเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยท่านผู้ชมต่อมาอุ้ยอะไรวะเนี่ย
ว้าวนี่มันแคมเมล่านี่หว่า Titan Camera นะครับนะสงครามนี้สู้กับโอ้โหจีแมน
โอ้โหไปเร็วพวกเราสงครามนี้ผมขออยู่
ข้างแคมเมล่าแล้วกันนะครับ
โอ้ไป ปีนาโป ลุยมา
โอ้ดูดิสงครามยิงกันไม่หยุดนะครับนะดูดิ
โอ้พวกเรา Titan Camera อยู่ข้างเราเว้ยโจมตีมา
ถ้าผมไม่โดน missile ซะก่อนนะผมจะชนให้แหลกไปชนมันชนมันปีนาโป พวกเราหยุดไอ้คอยแล้วเข้าเนี่ย มันชนเราแหลกเลยเอาล่ะฉันจะจับแกเหวี่ยงไอ้นี่มาดิอย่า ทุ่มไป ไอ้นี่มาดิอย่าตุ้มโอ้โหไปหนีเร็วไอ้นี่มันมีพลังจิต ว้าวกระดูกฉันหักว้ามาดิสิ
ช่วยด้วยครับ
มาดิสินี่ทุ่มไปดิโอ้เอาละแล้วยังไงต่อดีวะเนี่ยนะครับนะขึ้นไปหาไอจีแมนดีไหมนี่ท่านผู้ชมผมลองขึ้นมาอยู่มุมมองของไอจีแมนนะครับนะดูดิโอ้โห สงครามนะครับดูดิดูดิส่วนไอ้ไททันก็ปล่อยระเบิดมานะครับดูดิตุ้มตุ้มสู้กันนะครับสองฝั่งสู้กันไม่ตายสักทีด้วยท่านผู้ชมครับผมขอโทษจริงๆนะครับวันนี้เสียงผมไม่ค่อยดีเลยนะครับนะเนื่องจากคริสต์มาสแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะคริสต์มาสแล้วผมจะทำงานหนักมากนะครับเพื่อกลับบ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องมีคลิปเผื่อเอาไว้ก็เลยทำงานหนักหน่อยนะฮะเอาล่ะคราวนี้นะครับผมจะลองเป็นคนขับรถดูดิชนพวกมันเลยนะครับนะโอ้โหพวกเราโอ้อะไรวะเนี่ยนี่ชนไปเลยชนแม่งไปเลยนะครับนะแงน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 นี่ เอาไปดิเฮ้อจีแมนก็หยุดฉันไม่อยู่แล้วเว้ยฉันอยู่ข้างแคมเบล่าโอ้โหนี่พวกเราไอ้ข่อยมันทรยศเรา นี่ชนไปเลยชนไปเลยโอ้โหเรียบร้อยโดนอาวุธของ G-Man นะครับกูตายเลยเอาละท่านผู้ชมต่อมาไม่ไหวแล้วว่ะผมลองปล่อย black hole ดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะเอาวางไว้ประมาณสัก ตรงไหนดีวะตรงกลางไหมที่พวกมันจะวิ่งเข้ามาถึงนะฮะโอเคตรงนี้ละกันเอาเยอะๆเลยดูดพวกมันทั้งหมดรวมกันนะครับดูซิจะเป็นยังไงนี่อ่ะตั้งไว้3อันนะครับตรงนี้1 2 3ตูมว้าวอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโห ดูดโคตรแรงโอ้โหดูดิดูดิดูดิโอ้โหมันดูดกูด้วยไม่เอาไม่เอาหยุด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 ดูดแรงเกินไป ต้องลดระดับนะครับนะลดระดับการดูดก่อนแป๊บนึง <laughs> มันดูดแรงไปว่ะอ่ะเอาแค่เดียวก็พอแล้วดูซิจะเป็นยังไงนะครับปึ๊บมาแล้วปล่อยพวกเราวิ่งมันอ๋อ พวกเราโดนดูดพวกเราโดนดูดดูดิโอ้พวกเราจะวิ่งเข้าไปตรงนั้นโอ้โหเครื่องแหลกแล้วมันดูดเรา ว้าวนะครับนะ <laughs> เครื่องแหลกเลยว่ะโอ้โห frame rate ผมตกไปที่13นะครับนะดูดิโอ้พวกเราอย่าวิ่งเข้าไปตรงนั้นมันดูดเราหนีเร็วนะครับนะบางตัวเริ่มไม่อยากเดินเข้าไปนะครับดูดิดูดิไปโดนดูดโดนดูดนะครับ ผมก็ไหนลองเดินเข้าไปดูดิโดนดูดปะวะไม่โดนนะครับผมไม่โดนว่ะ สักที่ไหนล่ะโอ๊ยแค่เอาละต่อมาผมลองดูดิว่าพวกนี้มันจะสามารถวิ่งทะลุกำแพงมาได้กี่ชั้นนะฮะดูผมจะสร้างหลายๆชั้นนะครับปัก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 สร้างจนถึงพวก Skibidi เลยนะครับนะมาดูกันนะครับไอ้พวกนี้มันจะโดนขัดขวางหรือเปล่านะครับนะเมื่อมีกำแพงดูซิปึ๊บไปแล้วนะครับนะปึ๊บเอาละโอ้โหพวกเราวิ่งชนกำแพงเลยปีนาโป โอ้โห พวกมันแม่งสายบวกเนี่ยครับโฟคิงนะครับนะดูดิพวกเราชนมา บวกกันโคตรโหดเลยอ่ะ
เรามาดูภาพ slow ใหม่นะครับ ดูฝั่ง Skibidi นะครับนะพวกเราตัวใหญ่ชนนะครับนะโอ้พวกเราชนมัน
ส่วนพวกฝั่ง Skibidi ไม่ใช่พวกแคมเมราก็ชนเหมือนกันดูดิชนกันเป็นคลื่นเลยดูดิพวกเราชนมันนี่มันสงครามโลกชัดๆเนี่ยผมว่าดูดิโคตรมั่วเลยอ่ะเอาละต่อมานะครับพวกนี้จะต้องผ่านเลเซอร์นะครับที่ยาวเหยียดนะฮะดูซิจะเป็นยังไงวะมันน่าจะโดนตัดเละเลยนะเกิดมาก็น่าจะโดนตัดเลยนะดูดิมา1 2 3ไปเร็วพวกเราโอ้อ้าวเลเซอร์หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่เลเซอร์อ่ะนี่แหละเลเซอร์ของแท้นะครับนะ ดูซิ1 2 3ปะจึ๊บนี่โอ้โหเอาละพวกเราวิ่งไป อ๋อโดนตัดหมดแล้วโอ้ดูดิดูดิดูดิอ๋อพวกเราวิ่งเข้าไปก็โดนตัดพวกเราโดนตัดกำลังจากเลเซอร์ดูดิว้าตายเยอะขนาดไหนก็โดนตัดนะครับอ๋อโดนตัดขาหมดแล้วโดนตัดขาช่วยด้วย ส่วนฝั่งนี้นะครับนะก็เละเหมือนกัน ดูดินะครับแล้วทำไมไอ้พวกเดี๋ยวก่อนนะไททันแล้วทำไมไททันมันยิงพวกตัวเองวะน่ะนะครับดูดิโอ้โหโคตรมั่วเลยดูเอ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไมพวก Skibidi พวกตัวขาวๆทำไมมันไปอยู่กับแคมเมล่าตัวสีดำๆได้วะนะครับเอ้าอะไรนะฮะดูดิดูดิแต่ละตัวนะครับไม่มีตัวไหนวิ่งเข้ามาถึงตรงกลางได้เลยนะครับโอ้พวกเราวิ่งไป พวกเราต้องชนมันให้ได้แต่ก็ไม่เคยชนได้เพราะว่าเพราะเลเซอร์บ้าที่ไอ้ข่อยมันซ่อนนี่แล้วเว้ยโอ้โหเละนะครับบอกเลยว่างานนี้เละนะครับโอ้โหโดนตัดขาตัดขาตัดขาว้าวเละไปหมดเลยอ่ะโอเคเป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือเราถูกเหล่าไททันพวกแคมเมล่าสั่งมานะครับนะว่าภารกิจของเราเราต้องเข้าไปในนี้ให้ได้นะครับไม่ว่าจะยังไงแต่ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลยนะครับนะแต่อาจจะมีอะไรหลังกำแพงก็เป็นไปได้โอเคเอาละพวกเราเต็มพร้อมเอานะ1 2ไปแล้วเข้าพวกเราวิ่งเหนียวตัวรอดหัวหน้าข่อยไม่ได้สั่งอะไรเลยอ๋ออะไรวะเนี่ยวิ่งชลมุนกันไปหมดอะไรวะเนี่ยโอ้ยพวกนี้มันต้องทำตามคำสั่งผมนะครับนะโอเคผมจะวิ่งไปแล้วล่ะคราวนี้ดึงสองลุยมันว้าวอะไรวะนะกูกลับดีกว่าวิ่งเหนียวตัวรอดตัวใครตัวมัน พวกเราหัวหน้าคอยสติแตกไปแล้วมีไอ้เจ้า ล็อกเก็ตหรือเปล่า toilet นะครับนะโอ้โหไปเลยพวกเราอ้อมไปฆ่ามันโอ้โหโดนเต็มๆเลยหมอนั่นเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะอ้อมไปหลังมันเองดูความเก่งของฉันดิเอาหลบไม่ทันว่ะ แข็งขาด ไปเร็วพวกเราหาวิธีเข้าไปตรงนั้นให้ได้ฉันเองย่า โอ้โหมันยิงไม่โดนเว้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มๆนะครับนะ เราต้องมีคนล่อมากกว่านี้เอาละไปต่อ1 2จะแตะตัวมันได้แล้ว อีกนิดเดียว ไปเร็วเราซีนีมาแล้วเข้าทีวีแมน แล้วยังไงต่อครับ
เดินตรงไปจะให้แกเป็นเป้าแล้วเข้า
ผมรู้วิธีแล้วนะครับนะเราต้องล่อมันนะครับให้มันยิงจากด้านบนก่อนฮึบยิงมาดิอะจึ๊บแล้วจากนั้นก็หลบ ยิงไปอีกอะจึ๊บนี่แล้วก็หลบแล้วจากนั้นฉันก็จะแตกแก นี่มาแล้วดึงจากคอกด้านหลังอึ๊บอะจะอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวก็จะแตะได้แล้วนะครับนะขออีกทีนึงขออีกทีนึงฮึบไปแล้ววู้ฮู้ เอาละคราวนี้เราต้องเอาใหม่ของจริง ต้องไปกด E ด้านหลังมันให้ได้เอาละทุกคนล่อมันไว้นะเดี๋ยวฉันจะไปกดด้วยตัวฉันเองมาแล้ว ขี้แตกเฮ้ยท่านผู้ชมครับผมไม่ไหวแล้วผมต้องเปิดโปรว่ะผมต้องใช้การกระโดดการวิ่งเร็วขึ้นนะครับนะฟุบดีเอาแล้วยิงกูไม่โดนแล้วมึงโอ้พวกเรายิงไม่ได้โดนเร็วเข้านะครับนะเอาล่ะดูซิจะเป็นไงผมเร็วขนาดนี้จูจูจู ยิงมันไม่โดนแล้วว่ามันเร็วมาก <laughs> ฉันมี speed boost ด้วย ฉันกลายเป็นกิชแคมเมล่าไปแล้วโอ้โหจัดการไม่ได้เอาละฮึบนี่ขึ้นมาแล้วนะครับนะแล้วยังไงต่อฮึบยิงมันโอ้โหยิงไม่โดนนะครับนะโอ้โหเอายิงโดนนี่ว่ะขอใหม่อีกทีนึงนะครับนะดูความเร็วของผมนะครับนะอ๋อจับตัวมันให้ทันแล้วเข้ายิงมันไม่โดนเลยฮะฮึบเอาละไปด้านหลังกด E ไม่ทันแล้ว ขนาดผมเร็วมากเลยนะเนี่ยนะครับว่าผมยังฆ่ามันไม่ได้เลยอีกทีนึงอะจึ๊บนี่โดดไปแล้วโดดไปแล้วฮึบแล้วยังไงต่อโดดไปอีกทีนึง ไม่ทันโดดไปอะจึ๊บนี่เอ้ยกด E นี่เอาแล้วตอนนี้ผมสิงมันได้แล้วสิงมันไม่ได้อยู่ดีว่ะนะครับมันกด E ที่อาวุธนี่ว่ะไม่ได้กดชักโครกนี่ว่ะโอ้โหตะกี้คืออะไรอ่ะนะครับเอาล่ะตอนนี้มุดไปแล้วมุดไปแล้วจังหวะนี้แหละสแลมดังอะจ๊บ สแลมดังไม่ทันจกกระโดดมาอีกทีไอ้อึ๊บอาจารย์ มึงไปทางอื่นเลยมึงยิงไปทางอื่นเลย โอเคกูตายก็ได้โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปเป็นเท่านี้ก่อนกับสงครามที่โอ้โหโคตรจะมั่วเลยนะฮะนี่สงคราม Speaker Man Camera แล้วก็ TV Man นะครับนะกับพวก Skibidi หัวชักโครกก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนกับเกม Funwithragdoll หรือว่าเกมบักตัวเหลี่ยมนะฮะ ซึ่งผมก็จะ สู้ตายเหมือนกันแอะทำไมกูไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยวะเนี่ยกูจะขับรถไว้กูจะขับรถไปโอ้โห อะไรวะกูจะขับรถกูจะขับรถมึงเข้าใจไหมว่ากูจะขับรถเนี่ยกูจะขับรถเลิกตามกูได้แล้วไป ปีนาโก กูตายนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้บาย เอาแล้วก็อีกอย่างนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบเกม Funwithragdoll นะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมเล่นมาเยอะมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คุณสามารถไปดูได้ที่ playlist ของเกมนี้นะครับนะ Funwithragdoll หรือว่าเกมบักตัวเหลี่ยมนะครับมีคอนเทนต์มากมายเลยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย